ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนหาทางเปิดช่องท้องฟ้าพาฝุ่นพิษให้ลอยออกนอกโลกตลอดเวลากรมฝนหลวงทำอยู่ที่ภาคเหนือเนอ <laughs> จะบอกฮือ
เราจะนำทุกความรู้ไปสู่การปฏิบัติเพื่อสลายฝุ่นควันเพื่อพี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่ครับ
ใจคนเมืองเหนือ ช่ำเหลือเหมือนทานน้ำตกเย็น
เชียงใหม่จะต้องดี
ขณะนี้นักวิจัยของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรนำผลวิจัยไปทำอยู่ที่เหนือท้องฟ้าของภาคเหนืออาทิจังหวัดเชียงใหม่และเชียงรายด้วยการนำเครื่องบินฝนหลวงบรรทุกน้ำไปโปรยเหนือชั้นบรรยากาศประมาณ เก้าพัน ฟิตให้ท้องฟ้าเย็นหลังจากนั้นจึงนำน้ำแข็งแห้งหรือไดไอซ์ขึ้นไปโปรยข้างบนอีกชั้นหนึ่งเพื่อสร้างความเย็นและเกิดแรงดันของอากาศเปิดชั้นบรรยากาศตรงนั้นให้เป็นช่องลมพาฝุ่นพิษให้หลุดลอยขึ้นไปอธิบดีกรมฝนหลวงพาสื่อมวลชนทุกแขนงขึ้นเครื่องชมการปฏิบัติการนี้
บินเพิ่มความเย็นเปิดช่องให้ฝุ่นละอองเนี่ยดันขึ้นชั้นบรรยากาศในระดับ เก้าพัน หรือหมื่นฟุตเรามาเปิดช่องบินเอาน้ำมาเพิ่มความเย็นให้ฝุ่นละอองเนี่ยมันดันขึ้นบน
ขณะเดียวกันผู้ว่าเชียงใหม่จับมือและสนับสนุนทุกอย่างเต็มที่
เราปฏิบัติการทุกวิถีทางศูนย์บินฝนหลวงบินทุกวันทุกความรู้จังหวัดเชียงใหม่พร้อมรับมาปฏิบัติ
ฝุ่นพิษไม่หมด เราจะไม่เลิกลา
สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าต่อจากนี้กรมฝนหลวงจะนำเครื่องนับสิบลำบินเหนือท้องฟ้าเชียงใหม่ฉีดและโปรยน้ำจับละอองฝุ่นให้ลอยตกลงสู่ดินครับ
เรากำลังรบรุกไล่กับภัยพิบัติใช่ไหมครับ ใช่ กรมฝนหลวงและการบินเกษตร
เชียงใหม่ใครๆก็รู้จักทุกคนม่วนคักเมื่อได้มาเชียงใหม่ไอ้นู่นไอ้นี่มันดีถูกใจ ไม่ว่าปีไหนๆเชียงใหม่คุณอยากมา ข่าวดีๆกับพี่คำรณฝุ่นพิษบ้านเราสร้างส่วนหนึ่งแต่ส่วนใหญ่ลอยมาจากเพื่อนบ้านจึงยากนักที่จะทำให้มันหมดในเร็ววันได้เจียงใหม่เนอะ <laughs> จะบอกฮือเชียงใหม่ใครๆก็รู้จักทุกคนม่วนคักเมื่อได้มาเชียงใหม่ไอ้นู่น